ผบ.ทร.แข็งจัดไม่สนรัฐมนตรีกลาโหมเปลี่ยนแผนลุยซ้อมรบแล้วจุดเดิมกัมพูชาผวาทัพเรือไทยเอาจริงไม่ยอมถอย ผู้บัญชาการทหารเรือสั่งบุกพื้นที่พิพาทเมินคำสั่งย้ายที่ฝึกกัมพูชาผวาทัพเรือไทยเอาจริงไม่ยอมถอย ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมานะคะพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวถึงการฝึกความพร้อมรบที่เกาะกูดและพื้นที่โดยรอบในเขต 200 ไมล์ทะเลว่ายืนยันกองทัพเรือโดยทัพเรือภาค 1 กองเรือยุทธการและสอรฟ.ยังคงมีการฝึกตามวงรอบทุกปีตามเดิมไม่ได้ยกเลิกหรือเปลี่ยนพื้นที่การฝึกโดยเป็นการฝึกยุทธวิธีกองเรือทั้งนี้ได้สั่งการให้ทีมโฆษกทัพเรือเตรียมเผยแพร่ภาพและคลิปให้สื่อได้เห็นเรียกได้ว่าแข็งจัดเลยค่ะสำหรับพลเรือเอกจิรพลผู้บัญชาการทหารเรือนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงวันที่ 23 พฤศจิกายน 67 ค่ะทางด้านของพลเรือเอกภาสุกรีวิไลลักษณ์โฆษกกองทัพเรือก็ได้ออกมาแถลงหลังการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บกทบ.ว่ากองทัพเรือโดยหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดและทัพเรือภาค 1จะทำการฝึกทางเรือประจำในวันที่ 10-12 ธันวาคม 67 โดยยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการแสดงสัญลักษณ์ใดเพราะฝึกทุกปีแล้วก็เป็นกำลังที่มีอยู่บนเกาะกูดและทัพเรือภาคที่ 1 ที่ดูแลพื้นที่ทางทะเลอยู่แล้วและกกล.ป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดดูแลทางบกไม่ได้เป็นการระดมกำลังมาฝึกโดยพร้อมจะพาสื่อมวลชนเนี่ยไปสังเกตการการฝึกหน้าที่ของกองทัพเรือก็คือการดูแลปกป้องอธิปไตยตามเขตแดนที่เราประกาศเอาไว้ส่วนนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลส่วนหน้าที่ของกองทัพเรือก็คือรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล แต่ที่น่าสนใจค่ะก็คือทางกองทัพเรือก็ได้มีการแจ้งนะคะว่าผบ.ทร.สั่งยกเลิกค่ะและให้ปรับแผนการฝึกใหม่จากการฝึกกำลังรบทางเรือในทะเลรอบเกาะกูดจังหวัดตราดและการป้องกันฝั่งของเกาะกูดมาเป็นการฝึกดูแลป้องกันแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในพื้นที่อ่าวไทยแทนคาดว่าหวั่นจะกระทบกับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาค่ะหลังถูกจับตามองว่าการฝึกนั้นเป็นการยั่วยุกัมพูชาที่อาจจะส่งผลให้บรรยากาศนั้นตึงเครียดนะคะทั้งที่ทร.เนี่ยก็ทำการฝึกที่เกาะกูดแล้วก็ทะเลโดยรอบในช่วงพฤศจิกายนของทุกปีอยู่แล้วซึ่งเอาง่ายๆค่ะก็คือสั่งเปลี่ยนแผนการฝึกจากเกาะกูดไปแท่นขุดเจาะน้ำมันบริเวณอ่าวไทยทำให้คนไทยจำนวนมากเนี่ยก็เกิดความสับสนแล้วก็ไม่พอใจด้วยค่ะจนเกิดกระแสว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย สั่งให้กองทัพเรือเปลี่ยนการฝึกมาใกล้กับที่เกาะกูดจังหวัดตราดไปส่วนอื่นของอ่าวไทยแทนโดยต่อมาในวันที่ 27 พฤศจิกายน 67 นายภูมิธรรมก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่เคยสั่งการดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะเรียกได้ว่ามาคุเอามากๆเลยค่ะสำหรับภายในของกระทรวงกลาโหมนะคะแล้วก็ชัดเจนค่ะว่าผบ.ทร.เนี่ยไม่มีทางถอยให้กับการปกป้องผืนแผ่นดินและทะเลที่เป็นเขตอธิปไตยของไทยอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวท่านผบ.ทร.เนี่ยบอกว่าจะเอาทั้งภาพแล้วก็คลิปนะคะมาให้ชมกันค่ะรอติดตามกันได้เลยค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ สุดหมั่นไส้เปิดคลิปนายกอิงปากแซบลั่นไม่เคยกลัวตอบกระทู้สดในสภาประชาชนตอบกลับขาสั่นสัปดาห์หน้าไม่ไปหมานะ
คุณอิงคุณอิง คุณอิงครับ ฟังแถลงแล้วหอมกลิ่นความเจริญมากเลยอ่ะ
อื้อหือจริงเหรอคะสูดลึกๆสูดลึก
จริง ไปสภาป่ะครับ ไปสภากี่โมง
ๆเอ๊ะเราเคยสัมภาษณ์อะไรพี่นะอันเนี้ย
เอา ใช่ที่นี่ไง
ใช่ที่นี่แหละโอเคส่ภาเหรอไปสิคะทำไมจะไม่ไปล่ะคะสภา
ใช ไปกี่โมงครับ
วันนี้เหรออ๋อวันนี้ไม่ได้วันนี้มี รับเสด็จนะคะแล้วก็ไม่วันนี้ไม่ว่าง
ขอถามแบบตรงๆเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
กลัวไหมที่จะไปตอบกระทู้
ประชาชนแห่หมั่นไส้นายกอิงตอบสื่อสุดมั่นปากแซบแต่สุดท้ายโป๊ะไม่กล้าไปสภากลัวโดนกระทู้ถามตอบแล้วจนมุมเรียกได้ว่าดุเดือดนะคะตั้งแต่เริ่มวันแรกเลยสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกของสมัยสามัญประจำปีครั้งที่2ค่ะซึ่งก็เป็นไปตามคาดของคอการเมืองทุกประการค่ะก็คือแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่ไปตอบกระทู้ในสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยอ้างว่าติดงานแถลงผลงานรัฐบาลครบรอบ3เดือนแต่ว่าคำอ้างของนายกยิ่งแสนตลกสุดพิสดารค่ะเมื่ออ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องกระจายงานให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไปช่วยกันทำดังนั้นการตอบกระทู้สดในสภาผู้แทนราษฎรจึงเป็นเรื่องโดยตรงของรองนายกและรัฐมนตรีที่รับผิดชอบงานนั้นๆตามที่กระทู้ถามเพราะฉะนั้นจึงให้รองนายกกับรัฐมนตรีไปตอบกระทู้ซึ่งจะตอบได้ตรงกว่านายกรัฐมนตรีไปตอบเองเพราะจะให้รายละเอียดได้ลึกซึ้งกว่านอกจากนี้ค่ะนายกก็ยังอ้างส่งเดชไปค่ะว่าการไปตอบกระทู้ในสภาในวันที่ 12 ธันวาคม เป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม แล้วก็อ้างไปเรื่อยเปื่อยตามสไตล์แพทองธารค่ะว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ละเลยความสำคัญของสภาผู้แทนราษฎรทั้งที่จริงๆแล้วตนน่ะมีแผนจะเข้าไปตอบกระทู้อยู่แล้วแต่ว่าติดแถลงผลงานรัฐบาลเป็นอย่างนั้นไปค่ะแต่ว่าเมื่อมีนักข่าวนะคะซึ่งก็เป็นกองเชียร์ของนายกรัฐมนตรีได้เข้าไปสัมภาษณ์นายกภายในงานแถลงผลงานบอกเลยค่ะว่าหนังคนละม้วนค่ะโดยนักข่าวคนดังกล่าวนะคะก็ถามแพทองธารนายกรัฐมนตรีว่าขอถามแบบตรงๆเลยได้ไหมกลัวไหมที่จะไปตอบกระทู้สดในสภานายกก็หยุดคิดไปแป๊บหนึ่งพร้อมทั้งหันมาตอบแบบ fierce ๆค่ะบอกว่าเป็นคนดูกลัวปะคะซึ่งทางด้านของนักข่าวค่ะก็เสริมว่า ดูมั่นมากนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนะคะยังเสริมอีกด้วยค่ะว่าไม่ได้มั่นหรอกค่ะคิดว่าถ้าไปแล้วต้องตอบอันไหนตอบได้ก็คือตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็คือตอบไม่ได้เราลองไปดูคลิปความมั่นของนายกแพทองธารชินวัตรกันดูค่ะนายกของประเทศไทยเนี่ยดูว่าจะมั่นขนาดไหนค่ะ
มีไปบ้าง
ขอถามแบบตรงๆเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
กลัวไหมที่จะไปตอบกระทู้สดในสภา
เป็นคนดูกลัวปะคะ
ไม่มั่นมาก
ค่ะจริงไม่ได้มั่นหรอกค่ะคิดว่าถ้าไปแล้วต้องตอบอันไหนตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็คือตอบไม่ได้มันก็คือแค่นั้นเองมันไม่ได้ไปเพื่อรู้สึกว่าฉันไปแล้วฉันจะไปอะไรกับใครก็อันไหนเป็นเนื้องานที่เราทำอยู่แล้วเราตอบได้เราก็ตอบอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ที่อึ้งเข้าไปใหญ่ค่ะคือก่อนจะจบสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก็ย้ำถามอีกรอบนึงนะบอกว่าแต่ไปแน่ใช่ไหมนายกอิงก็ตอบกลับค่ะบอกว่าไปแน่อยู่แล้วค่ะเชิญมาจะไปหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบก็ต้องดูด้วยว่าความเหมาะสมโอกาสเวลาอะยังไงล่ะงานสภาก็รอเวลาที่เหมาะสมนะคะคุณผู้ชมจะมาเชิญไปสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะหัดมีมารยาทกันบ้างเราก็ลองไปดูคลิปกันหน่อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าใส่ความฟังไปฟังมาไม่รู้ว่าจะงงตรงไหนก่อนค่ะ
อย่างนั้น
แต่ไปแน่เนาะแต่
อ๋อไปแน่อยู่แล้วค่ะ
ไปแน่เนาะมาเชิญมาปุ๊บไปเนาะแบบ
แน่อยู่แล้วค่ะ
เราไม่กลัวเนาะ
เชิญมาไปหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าต้องดูด้วยว่า priority ความเหมาะสมโอกาสเวลา
พอคลิปนี้นะคุณผู้ชมถูกปล่อยออกไปในโลกออนไลน์เท่านั้นแหละเสียงของประชาชนก็แห่เข้าไปถล่มกันเป็นแถวๆเลยค่ะอย่างเช่นคอมเมนต์แรกนะคะก็บอกว่าไม่เห็นเก่งเลยเวลาโดนนักข่าวถามสดอะถ้าไม่กลัวก็มาตอบกระทู้เยอะๆนะคะเหมือนตอนพรรคตัวเองเป็นสสฝ่ายค้านแล้วหวังให้ประยุทธ์มาตอบกระทู้ในสภาค่ะให้มันปากกล้าปากแจ๋วเหมือนตอนนั้นหน่อยค่ะหรือเอาให้มั่นหน้ามั่นใจตอนพูดว่าไม่จับมือกับคนทำรัฐประหารนะคะตอนนั้นดูมั่นนะดูไม่กลัวอะไรดีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพฤหัสหน้าไม่ไป หมานะคะแถมอีกสักคอมเมนต์หนึ่งคุณผู้ชมเขาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าประเด็นคือทำไมไม่ไปครับลุคคุณน่ะดูเป็นไงไม่สำคัญอะไรเลยสำคัญที่การกระทำครับคุณนายกหญิงนอกจากนี้นะคะก็มีอีกหลายร้อยคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาด่าว่ากระจอกบ้างดีแต่ปากบ้างไม่กลัวแต่กลวงอะไรแบบนี้บ้างนะคะอันนี้เท่าที่อ่านมานะคุณผู้ชมผู้ประกาศไม่ได้พูดเองนะคุณผู้ชมแล้วเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ